อยากคุยรุ่นใหญ่ครับอยากคุยรุ่นใหญ่ตรงเนี้ยครับย่านจตุจักรครับ
เอาพี่มาเลยพี่คุยกันเลย
คือ ผมอยากมีเรื่องครับ
พี่มาเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรุ่นใหญ่ใจเย็นหน่อยใจเย็นโอ้
อ๋อเธอตี
เขาว่าแพงนะ
เขารอเปิดเราหลังปีใหม่มากกว่า
เอาเลยปะล่ะ8 คนน่ะไหวเปล่า
ไม่เอา
ปืนไม่อั้นปืนกับหมัดปะล่ะ
อะไรของพี่
ปืนกับหมัด
เนี่ยเล่นอะไรได้อะไร
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นกูพูดเล่นเฉย
ได้อะไรได้เสมอ
กูโยนของ
เออ
โยนเข้าแก๊ง
ไอพี่ตาพี่ตุ้ยเขาบอกเขาจะมาคุยจตุจักรพี่จะเล่นมาละ เขาเอาจริง
ฝืนไปดูทรงจะฝืนไปยังไงไม่รู้
ไม่ฝืนพี่คนน้อยเท่าคนน่าจะเท่ากันอะน้อยน้อยพอๆกันอะแต่พี่อาจจะเยอะกว่า
ของพี่มี12อะตอนเนี้ย
ของหนูมีน้อยกว่าพี่ของหนูมีน้อยกว่าพี่หนูพวกหนูอาจจะก็ได้อะเนี่ยเขามาถึงจตุจักรพี่รีบกลับมาพี่รีบกลับมา
แป๊บนึงชุดแป๊บนึง
กูโดนเปิดไอ้กูโดนเปิดกูโดนเปิดไอ้กูโดนเปิดที่ร้านเลย
เอ้าตายไปแล้วปะน่ะตายไปแล้วปะน่ะนี่ไง แชดโดอย่างสวย ใส่กางเกงนี้ก็เข้านะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปตีก่อนนะพี่มีเรื่อง
เว้ย อยากเสือกด้วยพี่แถวไหนคะขออนุญาตติดตาม
เปิดเขาเปิดพี่เนี่ยเลย
แถวจะเกอุ้ยเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว เอ้ย
ตามผมพี่ตามผมโดนไปรอบนึงผมโดนไปรอบนึงพี่ตามพี่มาหรือยัง
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
พี่มาเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรุ่นใหญ่ใจเย็นหน่อยใจเย็นโอ้
อ๋อเธอตี
เอา
ตามมานี่เลยครับพี่มาคุยกันก่อนพี่
อยากคุยรุ่นใหญ่ครับอยากคุยรุ่นใหญ่ตรงเนี้ยครับย่านจตุจักรครับ
เอาพี่มาเลยพี่คุยกันเลย
คือ ผมอยากมีเรื่องครับ
พี่อยากมีเรื่องเหรอครับ
ครับผม
ยังไงดีครับเรื่องยังไงดีครับ
5 ล้าน
ฮะ
3 รีเดียว
พี่5 ล้านอะไรผมตกลงกับโนเนียแล้วถ้าพี่แพ้พี่กับโนเนียพี่กับพี่โนเนียมาฝึกงานกับโอเพน2 วัน
ฝึกงาน
แต่ถ้าพวกผมแพ้พี่เนียเอาไอซินกับลูกโซ่ไปฝึกงาน2 วัน
เอ้ย
ฝึกงานของแก๊งโอพีก็งัดบ้านงัดร้านครับผม
แล้วก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำอะไรนิดหน่อยพี่แบบ
ไม่แล้วมันไปด้วยกันได้
ทำงานเหนื่อย
แล้วมันเป็นคนละแก๊งไปได้หรอ
พี่ก็ใส่ชุดผมจะไปช่วยผมแค่นั้นแหละช่วยผมทำทุกอย่างอ่ะ
ไม่ใส่ได้เหรอไม่ผิดกฎหรอรับเข้าแก๊งเหรอ
ไม่ต้องใส่ก็ไม่ต้องใส่เข้าแก๊งผมไงพี่อาจจะไม่ต้องไปทำงัดบ้านงัดร้านหรอกพี่อาจจะแบบไปหาบ้านให้ผมอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเจอบ้านนี้เฮ้ยบอกโทรบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แต่พี่ต้องอยู่กับผมตลอดเวลาโดยที่ไม่เข้าไปยุ่งกับซิกนาย2 วัน
โอเค2 วันก็คือวันที่
ยกเว้นแบบแก๊งพี่โดนกระทืบอย่างเงี้ยผมให้แบบเอาตัวกลับไปได้ในวันนั้นพอดีอย่างเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
แต่ถ้าผมแพ้เนี่ยพี่ก็ไอซินกับไอโต้ไป2 วันจะทำอะไรก็ทำ
ทำอะไรก็ทำ
อย่างแบบพี่มาเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมพี่มาอยู่ในพี่มาช่วยผมเงี้ยผมก็ไม่พี่ทำอะไรที่มันไม่ดีหรอกแต่ถ้าไอโต้กับไอซินเงี้ยมันเป็นเด็กเงี้ยเวลาพี่เอาอะไรก็แล้วแต่พี่ ผมก็อนุญาตพี่เลยแต่ว่าไม่ใช่แบบไปหาเรื่องคนอื่นนะ
และอนาคตจะมาถึงแล้วเราต้องเตรียมตัวแล้วพอเขากลับตัวเนี่ย
ไม่แต่น้องๆพี่พร้อมเหรอเพราะว่าพี่ต้องมา รักหัวหลักๆ2 คนจะต้องไปอยู่ใต้อำนาจโอเพนน้องๆพี่เขาโอเคเหรอ
มันสบายอยู่แล้วพี่ตัดสินใจเองได้เลยไม่ต้องห่วง
โหพี่ดูน้องข้างหลังพี่เขาไอ้นี่นะเขาจะคิดถึงพี่หรือเปล่า
ไม่นี่พี่ชนะนะพี่ไม่คิดถึงแพ้เลย
อ๋อเหรอโอเค เฮ้ยผมเข้ามาอีกหนึ่งแล้ว60แล้ว
จะเปลี่ยนทันไหม
พี่ก็ไม่คิดว่าจะแพ้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ไม่คิดว่าจะแพ้นะ
เฮ้ยผมชอบ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วใครคิดว่าแพ้เล่นทำไมใช่ไหม
ใช่
ใช่พี่
ใช่ก็รุ่นใหญ่ขอมาผมก็ต้องจัดให้
โอเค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  เราเริ่มไง
ไม่แต่สัญญานะนี่ตามสัญญานะ
ยิงเลยเปล่ายิงเลยเปล่าสัญญา
เราต้องรอประธานตัดริบบิ้นเหรอ ไปเอาเลย
เอาเลย ตรงนี้เหรอ
ปิดปืนปิดปืนหน่อย
ปืนลบปืนลบปืนลบ นี่ใช่ปะ
เออ
นะครบนะ
ขอพี่กบพี่กบ
สวย
ชุบเพื่อนได้ชุบมิดอยู่ชุบมิดอยู่
ตรงนี้เพื่อนลบหมดเลยตรงนี้เพื่อนลบหมดเลยตรงนี้เพื่อนลบหมดเลย
อยู่ชุบอยู่
ระวังระวัง
ตรงนี้
พี่เราหลบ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 
รถอยู่บนรถไอซินอยู่บนรถไอซินอยู่บนรถอ้าว
ปล่อยพี่
โอเค
ไปดูชุบหน่อยไปดูชุบหน่อย
กระต่ายมือเหรอ กระต่ายเหม่อปะวะ
ถึงมา
จะติดบาดทะยักตายแล้วพี่
<laughs>
ไปอย่าไปอย่าไปเลย
นี่ไงเมื่อกี้ทำอะไรจ้าเมื่อกี้ลากศพพี่
ตายหมดเหรอ
จ้าลงไม่หมดจ้าพี่มาละจ้าพี่มาละจ้าไม่ต้องห่วงเราไม่ได้ลุกไม่ได้ลุก อะไรจ้า ตามเลย
ตายตายตาย
โอ้โห เรียบร้อยเลย
ทีนี้ก็ไม่ต้องลุกนี่ไงเอ้า เอ้า เออ
ยากมากซอกนี้ไม่มีทางเลยอะซอกนี้ไม่มีทางเลยอะ
เอามาระวัง
อ้าวไอ้เคีย
เอามาระวัง
ติดอยู่ในนี้ป่ะทำไงวะ
ใครแยกมาก่อนครับใครแยกมาก่อนโดนด่านะครับไอตินโดนละหนึ่งนะฮะตรงนู้นจะเป็นเส้นเราแยกมานะ
นี่ไง
เอาเชี่ยแล้วกูออกไม่ได้ เอาแล้วกูซวยแล้วกูติดอยู่ในนี้
เฮ้ยก็ติดอยู่ด้านในอ่ะ
ติดวะ
ตัวบั๊ก
ทำไงดีวะ
อุ้มออกมาก่อน
พี่เนียมานี่มา
พี่ติดอ่ะ
พี่ตั๊ดได้ไหมพี่
มาพี่ตาเดี๋ยวหนูอุ้มออกให้ ไม่พกผู้เล่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอเชี่ยติดต้องตายแน่เลยว่ะ
ฝั่งนี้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 มาฝั่งนี้ดู
ไม่ตรงนี้ได้ปะ
ฝั่งนั่งแล้วย่อได้ไหมย่อเดี๋ยวพี่ย่อไป
ไม่ฝั่งใกล้ๆฝั่งเนี้ยพี่ตัดตรงกลาง
มันเดินไปไม่ได้อ่ะดิเรียบร้อยอย่าบอกว่าเหลือพี่คนเดียว แต่ ticket
นี่เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ออกได้ฝั่งนี้ออกได้ฝั่งนี้ออกได้
นู่นพี่เอา
ไอ้เหี้ยลุงเข้ามาได้ไงเนี่ย
อ้าวนี่เข้ามาแล้วมันออกไม่ได้ใช่เหมือนพี่อะ เข้ามาแล้วมันออกไม่ได้
ได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้สไลด์สไลด์ออกมาสไลด์ออกมา
เฮ้ยทำไมพี่สไลด์ไม่ได้วะ
โอ้โหพี่เยอะพี่น่าสงสารว่ะ
เออเรียบร้อย เสมอแล้วกันนะตาเนี้ยโอเค
ticket
เอาออกแล้วออกแล้ว
ticket ticket พี่ ticket
ได้แล้ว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  ติดลังตอนนี้ติดลัง
นี่อย่าไปสไลด์ให้ลังเข้าไปดิต้องมาสไลด์ฝั่งนี้เออโอเค
โอเค
เอ้ยเหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งคน
โอเค
เหลือหนึ่งคนเว้ย พี่ตั๊ดบอกมาทีละคนดิวะเออมาทีละคน
เออ
เออเอาดิทีละคนทีละคนทีละคนเดี๋ยวพี่ตั๊ดเออเอ้ย เอาดิเอาดิ พี่ตั๊ดบอกมาทั้งแก๊งแต่ขอทีละคนเฮ้ยอย่าแย่งกันให้พี่ตั๊ดทีละคน พี่ตั๊ดบอกขอทั้งแก๊งแต่มาทีละคนอ่ะ สาม อ่ะทีละคนทีละคนเออเอออ้าวขึ้นไปคนต่อไปขึ้นไป คนต่อไปขึ้นไป พี่ตั๊ดบอกมาทั้งแก๊งแต่ขอทีละคน เอ้ยอย่าโดนกูได้ เอ้ยกันดิเอาล่วงเลยพี่ตั๊ด